สวัสดีค่ะนักศึกษาชั้นปวสปีที่หนึ่งนะคะวันนี้พบกันเป็นครั้งที่สองสำหรับบทที่สองนะคะเรื่องชีวิตกับสังคมไทยนะ ในบทที่สองจะพูดเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะคะมาดูแนวคิดก่อนนะแนวคิด คำแรกศิลปะนะคะศิลปะหมายถึงอะไรศิลปะก็คือผลงานที่เกิดจากพลังความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นะคะที่แสดงออกก่อให้เกิดความเพลิดเพลินแล้วก็ความสุขในชีวิตนะคะวัฒนธรรมวัฒนธรรมหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้ผลิตสร้างขึ้นนะคะเป็นที่ยอมรับร่วมกันในสังคมนะในการที่จะนำมาใช้เป็นแบบแผนของการดำเนินชีวิตนะคะศิลปะวัฒนธรรม หมายถึงการสร้างสรรค์ประดิษฐกรรมหรือภูมิปัญญาของมนุษย์ที่บ่งบอกถึงความเจริญงอกงามนะคะศิลปะวัฒนธรรมไทยมีลักษณะเฉพาะที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย อันเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะลักษณะของศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นแบบพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะนี่คือแนวคิดของบทที่สองนะคะ อันนี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับ ศิลปะวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมทั้งหลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะอันที่หนึ่งนะคะก็คือตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะคะสมัยที่สองคือกรุงศรีอยุธยาสมัยที่สามกรุงธนบุรีสมัยที่สามเนี่ยนะคะเป็นสมัยที่มี ระยะเวลาสั้นมากประมาณสิบกว่าปีเองนะคะส่วนสมัยที่สี่สมัยสุดท้ายที่เราอยู่ณปัจจุบันเรียกว่าสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ความเป็นมาของศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ศิลปะวัฒนธรรมมีความสำคัญต่อมนุษยชาตินะคะแล้วก็สังคมแล้วก็ประเทศชาตินะคะดังหัวข้อต่อไปนี้นะอันที่หนึ่ง ช่วยให้รู้จักชีวิตความเป็นมาของชนชาตินะคะ นักศึกษาคงเคยได้ดูข่าวหรือ สารคดีนะตั้งแต่อดีตที่มีการเขียนรูปภาพบนฝาผนังถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองการสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมเพื่อช่วยแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการด้านต่างๆของชนในชาตินะคะด้วยการอาศัยศิลปะวัฒนธรรมเป็นตัวช่วยในการอบรมสั่งสอนสืบมานะคะ สามวัฒนธรรมเป็นขุมทรัพย์อันมหาศาลของเผ่าพันธุ์นะช่วยให้เราทราบถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็นำความรู้ที่ได้มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศนะคะข้อที่สี่ศิลปะวัฒนธรรมช่วยให้เรารู้จักตนเองในฐานะที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของสังคมนะคะ ในประเทศไทยก็จะมี แบ่งเป็นภูมิภาคเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ นะคะภาคอีสานแต่ละภาคก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะ ห้า ศิลปะวัฒนธรรมย่อมบ่งบอกถึงพื้นฐานความเป็นมาในทุกๆเรื่องนะคะของชนชาตินั้นๆนะคะ ข้อที่หกเขาบอกว่า ศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเครื่องมือแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาตินะคะหากว่า วัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาเดิมเนี่ยสูญสูญสิ้นไปเสื่อมสลายไปเนี่ยย่อมหมายถึงว่าความเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติมันก็จะหมดไปด้วยนะคะเราลองนึกซิว่าเอกลักษณ์ของเรานะศิลปวัฒนธรรมไทยเราอะไรที่มันมีอยู่เมื่อก่อนที่เคยเห็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะอนุรักษ์เอาไว้นะ เจ็ด ช่วยให้เผ่าพันธุ์มีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงทำให้สมาชิกในสังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ข้อที่แปดเขาบอกว่าทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ และทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์นั่นคือมนุษย์รู้จักสร้างกฎสร้างระเบียบนะเก้าช่วยให้สังคมมนุษย์มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะยกตัวอย่างเช่นจากอดีตนะคะ การที่เราจะสัญจรไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องเดินด้วยเท้าใช่ไหมพัฒนามาเป็น ใช้สัตว์เป็นยานพาหนะณปัจจุบันนี้ก็มีสิ่งประดิษฐ์คิดค้นเป็นรถยนต์เป็นเครื่องบินใช่ไหมคะรถไฟฟ้าสิ่งพวกนี้แหละนะคะทำให้ มีการวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนามาทำให้สังคมเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะอย่างในรูปภาพที่อาจารย์นำมาให้ดูนะ ประเภทของศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะมีอะไรบ้างก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องของภาษาวรรณคดีนะคะวรรณกรรมนะประติมากรรมพวกเครื่องปั้นทั้งหลายนะคะรูปปั้นอะไรพวกนี้นะคะจิตรกรรมก็ภาพวาดตามกำแพงตามฝาผนังตามในโบสถ์ในวัดนะ การละเล่นนะดนตรีหรือนันทนาการต่างๆนะคะ โบราณคดี ชีวิตความเป็นอยู่และวิทยาการอันนี้คือประเภททั้งหมดของวัฒนธรรมไทยนะคะในหัวข้อนี้อาจารย์จะสั่งรายงานด้วยนะ เดี๋ยวไปดูในท้ายสไลด์นะคะจะมีงานด้วยนะ สาเหตุมาดูสาเหตุนะคะสาเหตุที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงศิลปะวัฒนธรรมไทยนะสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะเขาบอกว่าอันที่หนึ่ง มีการแทรกซึมผ่านการอบรมสั่งสอน นะคะ แน่นอนว่าสังคมไทยประเทศไทยนะคะอยู่ร่วมกันทุกชาติทุกศาสนา นะคะ และแต่ละชาติแต่ละศาสนาเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมนะมีการใช้ชีวิตความอยู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองนะคะเมื่อมาอยู่ในประเทศไทยคนไทยก็จะซึมซับ นะคะซึมซับสิ่งต่างๆรอบๆตัวเหล่านี้นะคะ ฉะนั้น การแทรกซึมหรือการซึมผ่านโดย มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ มีเพื่อนเป็นชาวต่างศาสนาอันนี้เราก็จะได้ซึมซับค่อยๆซึมซับเข้าไปนะคะอย่างในรูปเนาะ อันที่สองการแทรกซึมเกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะแบบไหนบ้าง การแทรกซึมทางตรงทางอ้อมเนี่ยมีอะไรบ้างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะนะคะ อย่างเช่นข้อดีนะเมื่อก่อนเรารับประทานอาหารถ้าเป็นคนไทยสมัยก่อนใช้มือใช่ไหมคะเราก็จะเห็นได้จากละครนะคะหรือการบอกกล่าวนะการเล่าเรื่องราวจาก คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะการรับประทานอาหารเราก็จะใช้มือนะคะในการรับประทานณปัจจุบันอ่ะเราก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้ช้อนใช่ไหมใช้ช้อนใช้ส้อมเพื่ออะไรผลดีก็คือหนึ่งโหยิ่งปัจจุบันนี้ มีส่วนช่วยมากเลยก็คือ ป้องกันในส่วนของโรคติดต่อ นะคะอ่า อันที่สามการแทรกซึมของศิลปะวัฒนธรรมบางอย่าง เช่น ชาชาติตะวันตกนิยมนิยมเพลงแบบเพลงแรปเพลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งในข้อสามเนี้ยนะคะจะถูกใจหรือจะเป็นที่นิยมเฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้นนะคะบางคนอาจจะมองว่าเพลงแรปอะไรฟังไม่รู้เรื่องแต่คนบางกลุ่มชอบนะคะอันนี้ก็คือเป็นการแทรกซึมบางอย่างนะคะ อย่างอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการ อยู่ก่อนแต่งโอ้นะปัจจุบันนี้เราจะเห็นเยอะมากใช่ไหมคะเราก็ซึมซับมาจากชนชาติตะวันตกเหมือนกันนะคะถ้าอยากเป็นอดีตเลยเป็นของไทยแท้ๆเลยเนี่ยอยู่ก่อนแต่งได้ไหมไม่ได้นะคะอาจจะต้องมีการทำ ตามประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้นักศึกษาก็ต้องเลือกนะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะคะ การอยู่ก่อนแต่งถามว่ามันไม่ดีใช่ไหมอาจารย์มันขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลด้วยนะ นะคะอาจารย์ก็ไม่ใช่คน โบราณจ๋านะนะคะก็ขึ้นอยู่กับ สมัยนิยมปัจเจกบุคปัจเจกของบุคคลนะคะ เหตุผลของแต่ละคนนะคะนักศึกษาก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูเนาะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสารและการคมนาคมนะคะในปัจจุบันนี้อาจารย์เคยบอกว่าโลกมันแคบลงเพราะอะไรเพราะเรามีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมอ่ามีเครื่องมือสื่อสารมี Facebook YouTube ทำให้โลกมันแคบลงนะคะนักศึกษาอยากเห็นประเทศอะไรนักศึกษาอยากรู้วัฒนธรรมของประเทศอะไรก็แค่ search Google ดู นะคะ มีอะไรอีกการคมนาคมนะคะจากอดีตใช่ไหมใช้สัตว์เป็นยานพาหนะใช่ไหมคะมีรถรางรถไฟกระฉึกกระฉักใช่ไหมอ่ะณปัจจุบันก็จะมีเครื่องบินมีรถไฟความเร็วสูงอะไรพวกนี้นะคะนี่คือเป็นวิวัฒนาการความก้าวหน้าทางในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ข้อที่ห้าโดยธรรมชาติแล้วนะคะโดยธรรมชาติของศิลปะวัฒนธรรมของไทยเนี่ยนะคะจะเป็นวัฒนธรรมที่นุ่มนวลสามารถรับสิ่งใหม่ๆนะคะศิลปะวัฒนธรรมใหม่ๆสามารถคนไทยก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสิ่งต่างๆได้ง่ายนะคะ ในรูปภาพด้านล่างก็จะเป็นศิลปะการแสดงนะอาจารย์ยกตัวอย่างมาของไทยก็จะมีอะไรมีโขนมีลิเกอะไรพวกนี้นะคะของจีนที่เด่นๆเห็นภาพก็รู้เลยนี่คืองิ้วใช่ไหม แถบยุโรปนะก็จะเป็นพวกเต้นบัลเล่นะคะอันนี้คือศิลปะการแสดงนะของแต่ละชาติอาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ มาดูในเรื่องของแนวทางการอนุรักษ์บ้าง นะคะ วัฒนธรรม ประเพณีของเราบางอย่างเริ่มจะเสื่อมนะคะเนื่องจากว่าไม่มีใครได้สืบทอดเนาะ ฉะนั้นก็มาดูวิธีการอนุรักษ์นะคะในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ขยายงานเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ความเข้าใจความสำคัญเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะคะข้อที่สอง ส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปให้จัดกิจกรรมพิเศษเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะอย่างเช่นก่อนที่จะมีโควิดเนาะะก็จะมี บางตลาดใช่ไหมคะในช่วงเทศกาลเขาก็จะมีตลาดนัดที่เปิดกลางคืนให้ใส่ชุดไทยนุ่งโจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเที่ยวตลาดกันอันนั้นก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะคะข้อที่สาม จัดทำแผนหลักการทำนุบำรุงแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะก็เขียนเป็นแผนขึ้นมาว่าจะมีการ จัดแสดงนวัตกรรม ไม่ใช่จัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบไหนที่ไหนยังไงเขียนเป็นแผนขึ้นมานะคะสี่สนับสนุนการค้นคว้าและเก็บรอบเก็บรวบรวมข้อมูล นะคะข้อมูลในที่นี้คืออะไรข้อมูลภูมิปัญญาของคนไทย จะเห็นได้จากเครื่องมือเครื่องใช้นะคะที่มีวิวัฒนาการมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านถึงแม้ปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีอยู่นะนะคะเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอย่างเช่นอะไรบ้างตะกร้ากระบุงเครื่องจักสานใช่ไหมคะะเครื่องจักสานก็จะมีพัฒนามาเป็นกระเป๋าใช่ไหมติดแบรนด์ทำให้มันสวยงามส่งออกเป็นสินค้าส่งออกอันเนี้ยนะคะ อันที่ห้าการอนุรักษ์โดยการปลุกจิตสำนึกคนไทยในท้องถิ่น ให้ตระหนักถึงคุณค่าแก่นสาระและความสำคัญของศิลปวัฒนธรรม รวมถึงภูมิปัญญาของท้องถิ่นนั้นๆด้วย นะคะ ในแต่ละถิ่นในแต่ละภูมิภาคแน่นอนต้องมีของดีของเด็ดประจำถิ่น นะคะภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่ประจำถิ่นอันนี้ก็อนุรักษ์ไว้นะคะ หก การฟื้นฟูโดยการเลือกสรรศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่กำลังจะสูญ สูญสิ้นสูญหายสาบสูญนะคะคือสิ่งที่ โลกสมัยนิยมมันเปลี่ยนอาจารย์เข้าใจนะคะแต่ศิลปะวัฒนธรรมบางอย่างบางประเภทของไทยเราดีงามมากอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์เนื่องจากว่า สองสาม ปีแล้วเนาะไม่ได้เล่นสงกรานต์ใช่ไหมคะอ่ะอดีตประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะมีกิจกรรมการละเล่นอ่ะเวลาลดน้ำปะพรมน้ำเขาก็เอามือจุ่มและสลัดสลัดนิดนิดหน่อยหน่อยนะสนุกสนานแต่ปัจจุบันเป็นยังไงคะ ทั้งขันทั้งถังน้ำแข็งด้วยแป้งด้วยโรยเข้ามาเลยใช่ไหมคะเออแต่ถามว่ามันมันคือการพัฒนาไหมวิวัฒนาการ ขึ้นไหมอาจารย์ว่าเออมันก็มองว่าเป็นสมัยนิยมอะนะอ่าร่วมเป็นสมัยนิยมร่วมแต่อย่าลืมว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเราเนี่ยดีงามนะคะฉะนั้นเก็บเอาไว้รักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ ข้อที่เจ็ด การพัฒนาควรริเริ่มสร้างสรรค์และปรับปรุงวัฒนธรรม รวมถึงภูมิปัญญาให้เหมาะกับยุคกับสมัยนะอันนี้ก็คือมีการพัฒนานะคะภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องของตะกร้าสานนะเนาะนะคะพัฒนามาเป็นกระเป๋านะ ข้อที่แปดการเสริมสร้างปราชญ์ท้องถิ่นแน่นอนว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยต้องมีนักปราชญ์อยู่แน่ๆนะคะเพียงแค่ขาดโอกาสขาดแหล่งเรียนรู้ที่เขาจะเผยแพร่ข้อมูลเผยแพร่ความรู้ที่เขามีนะคะฉะนั้นต้องมีการส่งเสริมนะคะอันที่เก้า ส่งเสริมการสะสม สะสมอะไรสะสมนวเอ่อสะสม เอ่อวัฒนธรรม สะสะสมศิลปะความเป็นไทยนะคะเพื่อที่ให้ชนรุ่นหลังที่เกิดมาเนี่ย นะคะจะได้ดูจะได้เห็นเป็นการสืบสานต่อไปนั่นเองนะ สิบ การถ่ายทอดเป็นการนำเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของชาติเรานะคะไปถ่ายทอดให้สังคมได้รับรู้เกิดความรู้เกิดความรักใน ศิลปะวัฒนธรรมของไทยแล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ของมันนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ส่งเสริมกิจกรรม คือสนับสนุนส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายในการสืบทอดสืบสานศิลปวัฒนธรรมนะคะ ข้อที่ สิบสอง การปรับปรุงและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ จะต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกนะ อาจารย์ยกตัวอย่างไปแล้วในเรื่องของการใช้ช้อนรับประทานอาหารใช่ไหมคะ อาจจะมีเรื่องเครื่องนุ่งห่ม สมัยก่อนก็จะใส่อะไร ผ้าถุงคอกระเช้า สบาย ตะเบงมานใช่ไหมมีไหมปัจจุบันไม่มีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเสื้อกางเกงหรือว่ากระโปรงเพื่อให้ เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนั่นเองนะ อ่ะเนื้อหาในบทที่สองมีเท่านี้นะคะมาดูการบ้าน ให้นักศึกษาเลือกประเภทของศิลปะวัฒนธรรมมาคนละหนึ่งประเภทสไลด์เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกไปนะ นะคะแล้วทำเป็นรายงานในเรื่องนั้นๆยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณสนใจเรื่องของประติมากรรม ประติมากรรมของไทยนะคะให้นักศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลในเรื่องของประติมากรรมตั้งแต่อดีตเลยจนถึงปัจจุบันนะคะของไทยนะเพราะมีรูปภาพประกอบนะคะจะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ ทำเป็นรูปเล่มรายงาน นะคะกำหนดส่งก็คือวันสอบปลายภาคของบล็อกแรกนะคะกำหนดส่งวันสอบปลายภาคของบล็อกแรกนะเดี๋ยวเราเจอกันในวันอาทิตย์ในคาบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็อ่านสไลด์แล้วก็ดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพบกันวันอาทิตย์นะคะ